สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง
เออขึ้นแล้วบัดนี้
ครับผม วันนี้ครับพามาดูตัวเดินนะครับ นี่ก็ ใช้ แม่แรงครับทำเป็นตัวดูด เอาที่ครอบออก นี่เป็นตัวเดิน ซัมซุงนะครับ ซัมซุงสมัยก่อน อันนี้ก็ใช้เป็นอะไรของพวก Doosan นะครับ พวกรถ Doosan ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับ เราจะมาถอดแล้วก็ขายนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจตัวเดิน พัง นะครับ ก็ สามารถเอาไปใส่รถท่านได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ ปล่อยที่ 30,000 บาทนะครับ ตัวเดินตัวนี้
บ่ มีสองตัว
มันมี2ตัวครับ ถ้าเอาทั้งสองก็เอาไปเลยครับ 50,000 บาท แบ่งๆกันมาใช้ครับ ดีครับตัวเดินครับ ของแท้แน่นอนครับ ถอดจาก ซัมซุงนะครับ 210 lc นี่ครับ สวยๆครับ สนใจครับ ก็ โทรมาเลยนะครับ กับเบอร์ 0847859891 นะครับ
ตัวนั้นก็มีไปถ่ายเดี๋ยวเขาเบิ่งคู่ตัว
เดี๋ยวพาไปชมอีก ตัวหนึ่งนะครับ ก็ นี่ครับ ถอดแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ sprocket ยังดีนะครับ ยังใช้ได้ sprocket ยังหนาครับ เป็นของ ซัมซุง นะครับ 210 lc ครับ ก็ รุ่นที่ใกล้เคียงก็ใช้ได้ ด้วยกันได้หมดนะครับ Doosan นี่ถูกกันนะครับ เป๊ะๆครับ Doosan HY-DASH นะครับ ตัวเดิน HY-DASH ของ Samsung ท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ ก็รีบเลยนะครับ เอาไปใช้นะครับ ของแท้แน่นอน สำหรับกระบอกก็มีนะครับอันนี้ก็ของ Samsung นะครับ กระบอก สวยเลยแล้วครับ สวยครับสำหรับกระบอก
มีมอเตอร์สวิงมีเอว
นี่อันนี้ เอวครับเอว
แม่ตัวถึงนะ
นี่ครับ มอเตอร์สวิงนะครับ สวยครับสุดครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อะไร ตัวไหนนะครับก็ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องกอรุ่งเรืองด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ